แต่เดี๋ยวนี้คนรวยมันกอบโกยมากจนเกินไปฝากธนาคารเมืองไทยไม่พอต้องบินไปฝากธนาคารเมืองนอก ในที่สุดคนรวยก็ไม่มีความสุขเหมือนกันคนจนก็ไม่มีความสุขเหมือนกันคนรวยก็เป็นเปรตติดแอร์คือหิวกระหายหรือว่าวิมานนี่ก็เปรตเปรตอยู่บนวิมานในห้องแอร์ดังที่ในพระไตรปิฎกเปตวัตถุเรียกว่าวิมานนี่ก็เปรตเปรตที่อยู่บนวิมาน ได้มากเท่าไหร่ไม่พออยากจะตายมาเกิดใหม่ให้ทำบุญอีกมากๆเพื่อจะได้รวยขึ้นมากยิ่งกว่าเก่าความจริงนั่นจะเป็นวิมานนี่ก็เปรตอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจที่มีมากๆแล้วก็หวาดกลัวเพราะไม่ทราบว่าไปโกงใครมาไปเอารัดเอาเปรียบใครมา โกงทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมทั้งภาษีทั้งค่าขนส่งหักบวกลบคูณหารลงไปแล้วก็ยังมาเมกมาเอากำไรกับคนยากคนจนนี่มากๆอย่างเงี้ย มันก็อยู่ไม่เป็นสุขที่พุทธเจ้าบอกว่าเนกาซีระพเตสุขขังผู้กอบโกยกินเพียงคนเดียวย่อมไม่พบกับความสุขเศรษฐีมีเงินเป็นพันๆล้านกินคนเดียวไม่พบกับความสุข ในที่สุดไปไหนมาไหนมันก็ยังหวาดกลัวกลัวเขาจะลอบฆ่าลอบยิงกลัวเขาจะล้อมมาจับเรียกค่าไถ่ ในที่สุด ก็เลยจ้างมือปืนแห่เป็นขโยงขโยงเรียกว่าเป็นอสุรกายติดแอร์อสุระแปลว่าไม่กล้าหาญขี้ขลาดหวาดกลัวกายมูเราที่ขี้ขลาดหวาดกลัว ก็เลยติดแอร์ไปไหนจ้างมือปืนเป็นขโยงถึงขนาดนั้นยังไม่วายถูกยิงตายวางระเบิดกันตายก็เลยตายติดแอร์อีกเหมือนกัน ทั้งหมดนี้เรียกว่าตกนรกติดแอร์เป็นเปรตติดแอร์ตกนรกติดแอร์อสุรกายติดแอร์โง่จะเป็นทุกข์เป็นอามเป็นเดรัจฉานติดแอร์ในคาบของมนุษย์เรียกว่ามนุษย์ติรัจฉานโนมนุษย์เปโตมนุษย์อสุรกายโยมนุษย์นิรายโยตัวเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเปรตตัวเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเดรัจฉานตัวเป็นมนุษย์จิตใจเป็นอสุรกายตัวเป็นมนุษย์จิตใจตกนรก ทั้งนั้นที่ร่ำรวยมันตกนรกติดแอร์ก็ได้ นี่ที่เรียกว่าไหใหญ่ล้นไหน้อยบ่อเต็มเพราะความโลภที่มีคนที่เต็มไปด้วยความฉลาดขาดความดีขาดความเมตตาปราณีมันก็เอาเปรียบกัน แล้วคนที่โง่ก็โง่กันลงไปอย่างบ้านนอกบ้านนาทั้งหลายเนี่ยทำนาได้ข้าวได้ปลาอาหารมาทำบุญสุนทรทานกันยกใหญ่แต่สิ่งที่เป็นบุญนั้นนิดเดียวจะแจกข้าวแก่ผู้ล้มหายตายไปแต่ทีฆ่าควายไปตัวหนึ่งราคา 5,000 6,000 จ้างหนังมาอีกหนึ่งจอโอ้ยราคาเป็น 2,000 3,000 หลังจากนั้นก็ซื้อเหล้ามาเลี้ยงกันกินอิ่มแล้วลากออกอาเจียนออกมากินไม่เสร็จแล้วก็ไปทำบุญ สร้างซื้อกองบุญมาทำบุญรถเทลาภิเษกหดสงให้แก่พระดีไปดีพระก็เอาไปขายต่ออีกซื้อโทรทัศน์บ้างเอาไปซื้อเลขบ้าง ไม่รู้จะเป็นบุญตรงไหนชาวอีสานเราทำบุญกันอย่างนี้มันเลยชิบหายไปบอดเอาบุญพระเวทชีดึงฆ่าควายเป็น10ตัวจ้างหนังจ้างหมอลำหมูซื้อเหล้ากิน 30-40 เทถ้าอย่างนี้หมู่บ้าน100หรือ200ครอบครัวคิดแล้วเงินจะต้องออกจากบ้านของตนเองเนี่ยเป็นแสนๆในบุญพระเวทครั้งหนึ่งบุญกฐินครั้งหนึ่งซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทีนี้ ถ้าหากเราจะคิดว่าการทำบุญชนิดนี้เนี่ยลองทำไม่ให้มันสนุกดูเอาเงินจำนวนที่ซื้อควายมาฆ่ากินซื้อเหล้ามากินจ้างหนังจ้างหมอลำมาดูนั่นเลิกมันเอามารวมกันแล้วเอามาตั้งเป็นสหกรณ์หมู่บ้านงานหนึ่งๆนี่เราต้องเสียเงินออกจากบ้านเนี่ย เป็นแสนๆนี่ลองคิดดูถ้าเอาบุญพระเวททีเงินเสียฟรีๆไปนี่มีหนำซ้ำยังเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะเมาเหล้าเมายาฆ่าตีบีโบยเข้าคุกเข้าตารางกันคอหักตายเพราะขี่รถเมามอเตอร์ไซค์ชิ่งเหล่าเนี้ย เราเอาเงินจำนวนเนี่ย ออกมารวมกันแล้วเอามาตั้งเป็นสหกรณ์หมู่บ้าน ซื้อของมาแล้วก็มาขายกันเองตั้ง กรรมการขึ้นเอาราคา ถูกๆกันไม่ต้องเอากำไรมากมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรียกว่าสร้าง ความเปลี่ยนแปลงในสังคมของตนเองแล้วก็ช่วยเหลือตนเองในสังคมตนเองได้ เดี๋ยวนี้เราต้องไปซื้อของกับพวกเศรษฐีคนร่ำรวยทั้งหลายบางคนที่รวยมันก็รวยขึ้นมากขึ้นนี่ไหใหญ่มันก็จะล้นไปเรื่อยไหน้อยก็บ่เต็มเขาซื้อมาสมมติว่า5 บาท ค่าขนส่งอีกบาทหนึ่งจากกรุงเทพจากโรงงานมาก็เป็น6 บาทค่าภาษีที่ต้องเสียให้รัฐ50 ตังค์เป็น6 บาท 50เสร็จแล้วเขามาขายมันสัก10 บาทเนี่ยเป็นยังไง10 บาทเอากำไรไปแล้ว3 บาท 50คิดค่าขนส่งคิดค่าภาษีที่เขาจะต้องเสียให้รัฐคิดค่า อะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยยังมาบวกกำไรเพิ่มเข้าไปเราตายลูกเดียวมีแต่แบกทั้งค่าขนส่งแบกทั้งค่าภาษีที่คนที่เขาขายเขาก็ลงทุนซื้อมาแล้วเอากำไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขาเอามากๆด้วยเพิ่มทั้งค่าขนส่งค่าภาษีส่วนลดส่วนอะไรเขาซื้อมากๆเขายังมีส่วนลดจาก Manufactory จากโรงงานของเขาเนี่ยพอเหตุนั้นไหใหญ่หล่นไหหน่อยบ่เต็ม ไหใหญ่ เอาหมดทุกอย่างค่าภาษีเอาหัก มาเป็นกำไรด้วยค่าขนส่งหักมาเพิ่มเป็นราคาขายพวกเราไอ้ไหน้อยเนี่ยก็ซื้อไปเถอะขายข้าวไปซื้อขายปอไปซื้อขายมันไปซื้อ ลองคิดดู พอขายมันใหม่ๆขายข้าวใหม่ๆได้ใหม่ๆเอาหนังมาฉาย ผู้เด็ก10 บาทเด็ก5 บาทผู้ใหญ่10 บาทคนที่เอาหนังมาฉายมาล่อลวงเอาเงินของเรานั่นไม่ใช่ใคร ไม่ใช่คนยากคนจนเจ้าของบริการเหล่านี้มีแต่คนร่ำรวยไหใหญ่มันก็เลยล้นไปเรื่อยไหน้อยก็ขาดแคลนบ่เต็ม ในหนังในละครนั้นมันสอนอะไรท่านทั้งหลายรู้ไหมถ้ารักกันมันก็แก้ผ้าเข้าไปกอดกันจูบกันถ้าชังกันมันก็ชักปืนเข้าไปไล่ยิงกันฆ่ากันทั้งหมดนั้นมันส่งเสริมกิเลสโลภะโทสะโมหะสั่งสมอบรมแต่สิ่งเหล่านี้เราก็เลยอยากจะเป็นอย่างนี้สาวรุ่นใจแตกสาวใหญ่ใจถึงแม่หม้ายใจปั้มเกิดมีขึ้นผู้หญิงผัวเผลอก็ขายเนื้อขายตัวเล่นไพ่เล่นไฮโลผู้หญิงเอาแล้วสิดังที่กล่าวมาแล้ว เพราะเหตุนั้นทำยังไงไหใหญ่ยังสิบหล่นไหหน่อยจังสิเต็ม เราก็ต้องกลับมาหาสู่เส้นทางแห่งศีลแห่งธรรมเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ชัดคนรวยไม่เป็นเศรษฐีใจบุญเป็นนายทุนหน้าเลือดมันก็เลยกอบโกยไหใหญ่ก็ล้นคนจนเป็นไหน้อยแต่ไม่มีธรรมะไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผลไม่รู้จักตนไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักการไม่รู้จักเวลาไม่เข้าใจสังคมประชุมชนบุคคล เรียกว่าไม่มีสัพพปุริสธรรม7ประการ มันก็เลยบูชาอบายมุขอยากรวยทางลัดซื้อเลขซื้อหวยซื้อไม่ถูกก็เล่นการพนันเล่นการพนันเอาทางตรงไม่ได้ก็เอาทางอ้อมหัวจุ่มใส่กันทั้งวันแบบมีแต่จ้องจะกินตับกินไตกินไส้กินพุงกันไม่มีใครที่จะรักกันจริงในวงการพนันนั้น แต่เราก็จ้องเมื่อเล่นกันไม่ได้สูญเสียขาดทุนมาก็ลักซกจอกหอไม่มีอะไรจะกินนี่ลักกันปล้นกัน หนักหนาข้าวกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่ต้องเคารพกันละที่นี่ ทำลายป่าตัดไม้อะไรต่ออะไรทำยังไงก็เอา เพื่อให้ได้มานี่เรียกว่าไหใหญ่ล้นไหหน่อยบ่อเต็ม มันเริ่มจากหายใจคนไม่มีศีลมีธรรมเมื่อข้าราชการไม่มีศีลไม่มีธรรมมันก็ไปเอาเปรียบพ่อค้าหักภาษีโอ้เก็บภาษี ส่วน เพิ่มไม่เก็บซ้ำซ้อนว่าเข้าไปอย่างนั้นมันก็มากขึ้นมากขึ้นเอาไปเอามาภาษีตามกฎหมายยังไม่พอยังมีภาษีกินบีตั้ง ตรวจกันจับกันกินกันอย่างนี้เมื่อ ข้าราชการไม่มีศีลธรรมก็เอาเปรียบพ่อค้าพ่อค้าถูกข้าราชการไม่มีศีลธรรมบีบขูดรีดทั้ง พวกภาษีแม้แต่แผ่นดินที่จะขี้ถึงคนโบราณท่านว่านะมันไม่มีทางกินมันก็มากินคนยากคนจนลองคิดดูสิเอาภาษีเขาเท่านี้เขาก็ไปคิดภาษีต่อสมมติว่าเขาซื้อมา5 บาทค่าภาษี1 บาทสมมตินะ แล้วก็ค่าขนส่ง50 สตางค์เป็นอันว่าต้นทุนเนี่ย6.50 บาท เขาซื้อมา5 บาท ค่าขนส่งอีก50 สตางค์ค่าภาษี1 บาทสมมติเนี่ยก็เป็นต้นทุน6.50 บาท เขาต้องเอามาขายให้คนยากคนจนโดยไม่ต้องเอ็นดูปราณีกันละฉันขายเลย10 บาทนี่อย่างถูกที่สุดก็ได้กำไร3.50 บาทอย่างนี้คือเรียกว่าเมื่อข้าราชการไม่มีธรรม ก็ไปเบียดเบียนพ่อค้าเมื่อพ่อค้าไม่มีธรรมก็เบียดเบียนชาวไร่ชาวนาเมื่อชาวไร่ชาวนาได้รับการเบียดเบียนไม่มีธรรมมันก็ไปเบียดเบียนธรรมชาติดินฟ้าอากาศมันแรงมันทุกข์มันยากอะไรกันลงไปอย่างนี้มันจะเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นกฎ อันนี้ส่งไปให้เกิดอันนี้อันนี้อันนี้ที่พระพุทธเจ้าว่าอิทัปปัจจยตาอันนี้เป็นปัจจัยให้อันนี้อันนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอิมัสมิงอสติอิทังนะโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี มันเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุนั้นข้อนี้ที่เรียกว่า ไหไงล่มไหไงล่นไหหน่อยบ่อเต็มนั้น ก็หมายว่าคนไม่มีศีลมีธรรมคนรวยจะเป็นไม่เป็นเศรษฐีใจบุญมันจะเป็นนายทุนหน้าเลือดเอาเปรียบคนจนจนไหไงล่น นิกลงไปกำไรนี่ปีนี้พวกเศรษฐีนายทุนทั้งหลายมีกำไรเป็น200% 300% แต่คนจนทุกข์ลงไปอีกเป็นร้อยๆ% อีกเหมือนกันมันก็จะได้เอาเปรียบกันละทีนี้มากขึ้นมากขึ้นเมื่อมันถูกเอารัดเอาเปรียบมากขึ้นมันก็ลักกันปล้นกันมากขึ้นอย่างนี้ คนหนึ่งก็ คนทำงานเกือบตายอีกคนหนึ่งก็ไปลามไปเลียไป สำออยเจ้านายก็ขึ้นเงินเดือนสัก2ขั้น3ขั้นไอ้คนดีๆซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงานกลับมองข้ามพอคนนี้ไม่กินเหล้าเมายาไม่สูบบุหรี่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานกลายเป็นแกะดำกลายเป็นบุคคลที่ สังคมไม่พึงปรารถนาคนดีๆอย่างนี้อย่างข้าราชการบางคนตรงชิ้นจริงๆถูกพวกทั้งหลายเกลียดชังหาว่าไอ้หมอนี้มันไม่ดี ในความไม่ดีของเขานั้นคือเขามีแต่ความดี ไม่มีเชื้อให้ความชั่วไปเพาะอยู่ในใจเขาได้คนชั่วก็ไม่สรรเสริญคนดีอย่างนี้มันก็เลยอุปมาเหมือนหน่วยไหที่คนโบราณว่าอุปมาเหมือนไหหน่วยเหมือนไหหน่อยบ่เต็มขังน้ำบ่ขาด มันไม่เต็มอุปมาเหมือนไหหน่วยบ่เต็มขังน้ำบัดว่ายามการใส่เกินไหววิ่งแลนมันหักแสนอยากเหี่ยนเพี้ยนสั่งซอยนายในข้าวนั้นจะมีโจรผู้ร้ายสิ่งหยาดของหลวงทั้งกระทรวงเศร้าขุนมุนมีตีพุ่น โจรผู้ร้าย สิ่งหยาดของหลวง คำว่าของสิ่งหยาดของหลวงอาจจะเป็นโจรผู้ร้ายในคราบข้าราชการก็ได้คอรับชันช่อลาบบังหลวงเงินผงเงินผันออกมาในกลายเป็นเงินผลาญกินกันเหมือนกับน้ำแข็งเปลือยหยดหยดจึงบอกว่าโจรผู้ร้ายสิ่งหยาดของหลวงทั้งกระทรวงเศร้าขุนมุนมีตีปุ่นคนเมืองห่อนนอนตาบอดเต็มหน่วย การเก็บสวยนับตั้งแต่มือเสียห่อนห้อมถอนเขาใส่สัง บ่ให้ยังอยู่ข้างทีบทินดินดอนทั้งอากรหน้าสวนหมวนลงบ่มีไหวผ้าสีเกลือผ้าสีใหม่พยากันซาฟินหอดขี้ดินบ่อนขี่น้ำจิให้ทรงหลวง จึงว่าให้ปากกวางล่วงหลอกกินไตคือดังไข่กินบีเมืองเล่าข้าวนั่นอัศจรรย์นอนี่กำมีได้ภาคข่าวโอ้ยฟงหมูไทยเล่าพี่น้องฟังแล้วให้หำห้อนแน่ทอนว่าแต่คนโบราณนั้นว่าอย่างนี้ ความฝันข้อที่8ขออภัยความฝันข้อที่8ได้ผ่านไป